สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับก่อนเห็นไหม
Oh, สวัสดีครับ everyone.
ผมก็ตื่นได้พูดได้พูด นะ
Still half asleep.
ว่าแล้วไม่ได้ตรวจได้หัวก็ตื่น หัวเป็นหนอกยายส้มเอาสินะเอาแบบบ้านเฮาเนี่ยพูดได้หลายลูกเรา พูด everything
I didn't get any here. I didn't get any
เนี่ย
bench or anything. Oi!
เย่
Oh.
บ้านเขาคือว่าเอาผักให้ข่อยมาแต่ข่อยไม่ได้อย่างเลยแต่ ก๋วยเตี๋ยวเต็มถ้วยจม คุยลาบกันเนี่ย จะบอกผัวข่อยได้ว่าข่อยกินลาบ เพิ่นมู่ได้ เพิ่นถามว่าอีหยังเขากันอันลาบหมูกันลาบหมูซุป มันซุปคือแดงจริงครึ่ง
<laughs>
อุ้ยเลยเขา รู้ในประเทศโอ้ เลิศ แฟนเขาว่าคือว่ามัดผมในถึงว่ามาดอกอู้สิบ่งาม <laughs> แม่นบ่ยาย เออมาเมืองไทยมามัดผมมันบ่งามจะหน่อย <laughs> ไม่ใช่มากันนี่แม่น เรื่องนั้น ไปหัวละผ้า นั่น แซ่บๆ นั่นไงเจอ
Steak's very good.
ไม่ว่าจะนะ
30 baht. Cheap.
พยาบาล อันน้ำปั้นกล้วยปั้นแซ่บๆ30 บาทคือคักกันนะ เอาก็ไม่ไกลแน่เพราะว่าพยาบาลตักหัวเล่ากันเนาะ นี่ค่ะ มันแซ่บ ก็จะถึงมองเห็น มันกับมีเลยมันวันละไหล โอ้ยต้องแก่อะไร ผมมันร้อง พยาบาลได้ เนี่ยเป็นดิบบ่หูบ่หู คนหูจากลาบคนถามว่า นี่ยังเขากัน ลาบหมูสุกลาบหมูสุกคือแดงแต่สนามเขาเพื่อนจะสีแดงๆเองเขาจริง เลิศ โอ้ยดอกไม้แสนนึง
It's so hot today, huh?
ที่ประเด็นนี้ก็น่ะทำคืน เพราะยังว่ามันบ่ค่อยฮ้อนมื้อนี้คือฝนสิตกบ่ เป็นใส่ตับนั่นแหม เป็นกระสือเป็นปอบเด้อเอาเดี๋ยวจะมาให้เอาเป็นหยังก็เป็นว่าแต่มันแซ่บ ก็แล้วพยาบาล เขาอ้นพาเจ้าไปกินข้าว ร้านอาหารหรูๆเนี่ย ไหนก็ว่า บ่ต้องไปกินร้านอาหารหรูๆเขามาข้างทางที่อะไรเจ้าของอยากกินลาบเลือด ร้านเก่าเลยเป็นขายขนมเส้นนั่น ที่ไม่กินมื้อนั้นนี่ ซอยนี่ล่ะ ซอยพาซาบ่ซอยพาซาบ่จ้ะ
ตลาดนิวพลาซ่า
ตลาดนิวพาซามากินแล้วร้านเปิดแซ่บๆเลยบอก ใช่คือเบิ่งละถนนหนทางก็ได้ จะนำงวยดูสักหมัก แฟนคลับว่า ผัวเจ้าขึ้นเป็นผู้ดีเจ้าคือแบบกินซัวแบบตาสวดฉัน กับผัวเขาเป็นผู้ดีแต่เขาเป็นผู้ให้เนาะบอกว่ากินแบบผู้ให้แหละ แซ่บ กินแบบผู้ให้มันแซ่บ มันเป็นใจ แซ่บ บ่มื้อนี้บ่ค่อยฮ้อน เนาะ